เดี๋ยวก็เคลียร์
โอ้
อือหือ
ได้
เล่นเลยเล่นเลย
สิบกิโลอ่ะตัวเนี้ย
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิป
ถ่าย
อ่าจ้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 าถ่ายให้จ้า
เดี๋ยวถ่ายนะคุณจะตักดิเนี่ย
หูยขาว โอ้สิบกิโลตัวเนี้ย
ลากมาลากมา ลากมา
นี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล้างก่อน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 ดีอยู่
หลุดแล้ว มันมันมันนั่นแล้ว
โยก
มันแย่แล้ว
มองมองมองจุ่มไม่ได้เดี๋ยวรอลาก
โอ้โหเหี้ย
แล้วกูจะหลบผมแบ้วอ่ะ
หมุนอีกรอบนึง
เดี๋ยวดิหลบ
ไหนวะโอ้ยตักสิ
ไม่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 รอ
เดี๋ยวดิ
หัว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 นั่นแหละ
รอรอรอ เฮ้ยสวิงนี่จับ
โอ้โห
เฮ้ย
ยากไม่เป็นไรมองใจเย็น
ตักยาก
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ
เย็น ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหเหี้ยพันหลายวะ เอามา
มามาสี่คันน่ะ
หมุนอีกที
มากันสี่คันน่ะสี่คันเบ็ดไม่ใช่สี่คันรถ
โอ้โห
สู้อ่ะ
ใหญ่ด้วยดิเหี้ย
สู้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 
ใหญ่
สู้มันยังไม่ยอมมันยังไม่ยอม
ใจเย็นใจเย็นได้อยู่ได้อยู่
ยังไม่ยอมมันจะเข้าใต้แพอย่างเดียว
ใส่หัวซะเรียบร้อย
ครับเออแจ๋ว
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
โอ้ โหหนักเว้ยช่วยกูหน่อยเอ้ย
เฮ้ยยกไว้ เดี๋ยว
หนักไป โอ้โห
ลากไปดิถอยหลัง
โอ้ โหหนักว่ะหนักหนัก
เอามงคลตักปลาเปียกหน่อย
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหกิโลเนี่ย
โอ้ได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 ้
โอ้โห
โอ้ห้า
อ่า
ห้าห้าได้อยู่เนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ห้าได้ห้าได้
อ่าอ่าเคลียร์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
ใหญ่มากว่ะเอาเสร็จแล้วนะ
โอ้โห
อยู่ไหม